และก็ตำบลใกล้เคียงของกุฉินารายณ์ดังต่อไปนี้ครับท่านธนทรศรีนาคหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านชัชชัยกรีดมะลิครับผู้แทนพนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านเตรียมการนาถมทองครับผู้แทน นายก มาในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านสามารถบุญธรรมวิทยาวัฒนวิเชียรครับผู้แทน ขอโทษครับวานีทิพย์ครับผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์ครับ ท่านเรนูอุปนันท์ครับผู้แทนหัวหน้าสำนัก
กับผม นายชาญ ดุลสะอาดกำนันตำบลสามขาในนามของพี่น้องหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.และหน่วยงานบริการชาวอำเภอกุฉินารายณ์ในวันนี้ ตำบลปัญหาด้านการคมนาคม ขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ได้
ตำบลสามขาประกอบด้วย 18 หมู่บ้าน
บริบูรณ์ราชบำรุงนะครับตำบลสามขาของอำเภอกุฉินารายณ์ ทั้งหมด
ในโอกาสที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากในวันข้าราชการและพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันความปรองดอง ขอให้ท่านทั้งหลายกล่าวคำปฏิญาณเพื่อถวายแด่พระบาทลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตามกับผมดังต่อไปนี้พระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิต นะครับถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายด้านที่ดินวันนี้ท่านเจ้าพนักงานที่ดินก็มานะครับ
ครบแล้วนะคะ มอบพร้อมกันนะคะ เด็กนะคะ ต่อไปเด็กน้อยเจ้าหน้าที่ ก็ดีใจกับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพื่อที่คุณหมอจะนับ1 2 3แล้วเราขอบคุณค่ะพร้อมกันนะคะ เชิญเดินเข้าไปให้จะได้มั่นใจว่าท่านได้รับนะคะ ท่านได้รับ ท่านได้รอยยิ้มกลับนะคะ ท่านได้รับถุงยางชีพครบทั้ง6
นี่เห็นนี่ไหม นี่หลวงพ่อเห็นไหม เอาเรียบร้อยแล้วเหรออะไรวะเร็วจังเลย เรียบร้อยแล้วนะลูกเรียบร้อยแล้วไม่เก็บเลยเห็นไหมเก็บน้ำมาหัวใจติดอะไรอะไรนี่ไม่ได้นั่นนี่ เอากินได้หรอ
เสียสละเพื่อชาติไทยพัฒนานะครับวันนี้ก็คือทำสิ่งที่ ดีงาม
ท่านจะมาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ให้บริการนะคะ
ครับ
ผู้ตำบลสามขานะคะในตอนนี้ท่านสาธารณสุขอำเภอท่าน
ไหว้พาลูกความผ้าไหว้ วัฒนธรรมวัฒนธรรม
เป็นแบบว่าทยอยมานะคะทยอยมาเรื่อยๆนะคะที่ได้ต้นมะเขียบที่ได้ต้นมะขามจังสินะคะ ท่านเข้าใจถึงการให้บริการของเราตามที่ทางกรมบัญชีเนาะ
กัญชา
กัญชาเลมอน เลมอนเราปลูกเองนะคะท่าน อันนี้อยู่ใน
สมมุติว่านายกอบจมี3หมายเลขท่านต้องการหมายเลขไหนจิ้มได้เลยครับท่าน
ผมต้องการหมายเลขนี้
ครับผมแล้วก็ถ้าพอใจแล้วจิ้มกากบาทยืนยันได้เลยครับ
เร็วกว่านั่นอีกนะนี่
ครับผม
ผมมันตรงกันมันตรงกัน
แล้วก็ ครับท่านประหยัดกระดาษแล้วก็ไม่ต้องเปลืองกระดาษในการพิมพ์
ทางพิธีกรนะคะได้
ดื่มน้ำตาลครับใครอยากกินใครไม่หวานในตัวก็มาดื่มเตอร์ด้วยนะ
มองเห็นรถ เรือภูเขานะคะบอกหน่วยอำเภอเคลื่อนที่ก็บ้านคุยนะคะสำหรับตำบลสามขาเป็นตำบลสองแห่งก็คือบ้านคุยแล้วก็บ้านหนองแดงสูง
เห็นผลนะครับ อธิบดี
จะเสียบเท่าไหร่
กต4876กาฬสินธุ์นะคะช่วยเลื่อนจอดอยู่นะคะรบกวนด้วยนะคะส่วนรถกช8449กาฬสินธุ์
ถ้าเขาอยากได้
ถามท่านนายกก่อนว่ามันมี ความพร้อมแบบแปลนฟอลโลสี่
หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ครับยางมันจะเล่นออกครับ ดึงแล้วหมุนครับ
โอเคนะครับให้อ้าวไปให้มันถูกน้ำนะ หมุนเลยเหรอวางไว้นี่ก่อน
ถามว่าท่านก็คือ ปล่อยแบบนี้ครับแต่เร็ว ปล่อยแบบนี้ครับกำนี่ครับ
ได้ครับ
งอมรวด
สาธุเด้อหลอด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 
ก็ต้องเชียงเลยเชียงเลย เชียงเลยเชียงเลยเชียงเลย ไง สิ่งที่ผู้ขาก็ได้เจริญรุ่งเรือง เป็นต้นไปผู้ใดมานำไกคือกัน
ของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้นำทีมงานใหญ่นะคะนอก